สวัสดีครับเพื่อนๆเอาละครับผมวันนี้ผมก็ได้เมล็ดพันธุ์ใหม่มาแล้วนะครับทุกคน เอาละฮะนี่เจ้ามัมมี่ซีดนะฮะ เพื่อนๆเป็นไงกันบ้างได้กันหรือยังนะฮะวันนี้ผมก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะฮะทุกคนมาเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวขอซื้อตัว ร้านค้าก่อนนะครับผมพอดีว่าร้านค้ามาพอดี นี่ตัวนี้ตัวงูก็ยังไม่ได้นะฮะทุกคน นะฮะ ปึ๊บอันนี้อะไรเอ่ย มาทุกคน มา เดี๋ยวเราไปกันเลยฮะเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะทุกคน มาก่อนอื่นผมได้เมล็ดมาแล้วผมก็ต้องมาสับสล็อตนะครับผมมา นี่สล็อตปลูกผักของเรานะฮะอันนี้จะเป็นสล็อตที่ ผมเอาไว้ทำผลใหญ่นะทุกคน นี่นะฮะอันนี้ก็เป็นผลตัวเมเปิล คลิปที่แล้วนะครับผมใครที่ยังไม่ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคลิปตัว แมวอันนี้นะฮะแมวใส่หมวกนะฮะ แมวฮาโลวีน มาเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องเอาหม้อปรุงอาหารกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเอาใช้ตัวเจ้า ตัว black cat นะครับผมหรือว่าแมวสีดำนั่นเอง เดี๋ยวผมจะเก็บตัวเจ้าฟักไข่ กลับไปก่อนนะทุกคนมา black cat ผมมีเยอะมากเลยทุกคน คือเปิดมามีแต่ black cat ทั้งนั้นเลยฮะ นี่ฟึบนี่ มีแต่ตัวใหญ่นะฮะ4โล น่าจะเกี่ยวที่เวลด้วยนะบางตัวก็เวลสูงนะฮะเวล10กว่าแต่ก็4โลนะทุกคนก็ ถือว่าน้ำหนักก็โอเคนะถ้าเวล100น่าจะตัวใหญ่หรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ ทำให้สัตว์เลี้ยงเวล100นะครับทุกคนอันนี้ก็เวลปกตินะทุกคนมาก่อนอื่นเราต้อง เตรียมตัวเจ้ากบด้วยนะ นี่ผมมีกบตัวเล็กนะทุกคนถ้าใครมีตัวใหญ่ก็สามารถทำได้นะจะทำได้ง่ายกว่าตัวเล็กนะ หรือว่าใช้เจ้าสามเขาก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวนี้ผมจะลองใช้ตัวเจ้ากบฟ้าก่อนนะทุกคนว่า มันจะได้ผลหรือเปล่านะฮะแล้วมันจะติดบั๊กหรือเปล่าเพราะว่าตัวเจ้ากบสีฟ้าเนี่ยทุกคนคือมันจะติดบั๊กมากๆเลยเวลามันใช้ skill มันจะสามารถ มันจะใช้ skill ไม่ติดอะทุกคน เพื่อนๆคนไหนเป็นกันบ้างเอ่ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะทุกคน มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เราก็วางเมล็ดลงไปเลยนะครับแล้วก็ทำให้เมล็ดนี่ โต เขาเรียกว่าอะไรเจริญเติบโตได้เต็มที่นะก็คือแบบว่า ให้มัน ยังไม่ออกผลนะทุกคนก็คือให้มันโตอย่างเดียวนะตอนนี้เดี๋ยวผมจะข้ามไป ตอนที่มันโตเลยดีกว่านะครับเพื่อจะเป็นการไม่เสียเวลาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะทุกคน มาฮะตอนนี้ตัวเจ้ามัมมี่นะครับ ของผมก็ได้โตเต็มที่แล้วทุกคน ต้นก็ไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคนเพื่อนๆคนไหนที่ได้ต้นใหญ่ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะว่ามีวิธีไหนที่สามารถปลูก ต้นไม้ให้โตแล้วก็ต้นใหญ่นะฮะทุกคนมาตอนนี้ก็รดน้ำไปเรื่อยเลยครับทุกคน ตอนนี้ก็รอแมวนอนนะฮะแล้วก็ตัวรอเจ้ากบใช้ skill นะฮะทุกคน นี่ ปึ๊บอันนี้ผมปักสปริงเกิลรอเลยเพราะว่าแมวเริ่มมานอนแล้วนะทุกคนนี่ก็ปักไปเลยฮะผมปักทีละนิดนะฮะผม เอ้าเจ้ากบไปใช้ตัวเจ้าเมเปิลนะฮะ โอ้โหทุกคนปักเดี๋ยว แล้วผมปัก master อะไรเยอะแยะเนี่ย เสียฟรีนะฮะทุกคนแต่ไม่เป็นไรทุกคนตัวสปริงเกิลเรามีเยอะนะฮะ เดี๋ยวเราต้องเก็บตัวเจ้ากบอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อให้เขารอ skill น้องแมวนอนกันก่อนนะฮะทุกคนมาตอนนี้ก็ น้องแมวเริ่มนอนแล้วครับทุกคนมารอลุ้นกัน เดี๋ยวเราต้องเอานี้ออกก่อนปุ๊บติดไหม ติดไหมเจ้ากบนิดนึง ได้หรือเปล่าทุกคนตอนนี้แมวเริ่มตื่นกันหมดแล้วนะฮะแมวไม่นอนแล้วทุกคน เนี่ยทุกคน โอ้โหเดี๋ยว เจ้ากบเดี๋ยว เนี่ยทุกคนมันชอบ bug อะทุกคนเจ้ากบอะ คือน้องจะไม่ค่อยใช้ skill โดนต้นไม้ทุกคนแล้วก็ทำให้ skill ของน้องรีกลับคืน กลับไปเริ่มต้นนะฮะทุกคนมา งั้นเราก็ต้องรออีกรอบหนึ่งนะฮะทุกคน ว่าเราจะได้ผลหรือเปล่านะฮะเราอยากดูหน้าตาของเจ้าต้นมัมมี่นะฮะเป็น ต้นยังไงแล้วจะน่ากลัวขนาดไหนหรือว่าจะมีราคาที่แพงขนาดไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามารอดูกันนะฮะ นี่ตอนนี้ผมก็ <laughs> ได้แต่ รอก่อนนะทุกคนตอนนี้ก็หาพวกซีดพวกอะไรรอกัน นี่ พืชใหม่ผมยังไม่ได้เลยนะทุกคนตัว Transcendent นะฮะ คือหายากมากๆเลยครับทุกคนคือยังผมสองเมล็ดล่าสุดอะที่เป็น Transcendent อะผมยังไม่มีเลยนะ เพราะว่ามันหายากมากๆมางั้นเดี๋ยวเราลงไป ขุด หลุมดูก่อนนี่ ฟึบ อยากได้งูทุกคนของงู โอ้ได้อะไรครับเนี่ย อันนี้ไม่รู้ใช้ยังไงนะครับไม้กวาด อ๋อเขาบอกว่าเราสามารถขี่ไม้กวาดได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปลองใช้ skill กันนะทุกคน มา ไปกันต่อฮะตอนนี้ก็รอน้องแมวนอนนะฮะผมคือนอนยากมากๆเลยทุกคน ใครที่มีแมวใหญ่อะผมว่าจะง่ายกว่านะ หรือว่า moon cat ไม่แน่ใจว่า moon cat ก็จะได้ง่ายกว่าหรือเปล่า อ่ะมาฮะรอ รอบนี้น่าจะรอบสุดท้ายนะถ้าไม่ติดก็ <laughs> เดี๋ยวไว้ว่างๆค่อยมาทำให้เพื่อนๆดูใหม่นะครับผม อยากดูหน้าตาของเจ้าต้นมัมมี่เฉยๆทุกคนว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ปึ๊บมา ใกล้ถึงยัง ใกล้แล้วฮะอีก1 นาทีทุกคน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ มา เดี๋ยวผมจะใช้เจ้ากบเดี๋ยวลองอีกรอบนึงนะเจ้ากบถ้าเจ้ากบไม่ได้เดี๋ยว ไว้ผมไปใช้ตัวเจ้าสามเขานะครับทุกคนแต่ทุกคนผมไม่รู้ว่าต้นมัมมี่อ่ะมัน เกิดเฉพาะกลางคืนหรือเปล่านะครับทุกคนเพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้ผมเคยปลูก แบบตอนกลางวันอ่ะ มันไม่ได้ผลอ่ะแต่ไม่แน่ใจหรือเปล่าว่ามัน เกี่ยวหรือเปล่านะทุกคน มารอฮะ1 นาที เดี๋ยวผมยังไม่ใส่เจ้ากบนะเพราะว่าผมอัดตัว เมล็ด ตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเดียมเพชรอ่ะ ตัวบูทอ่ะทุกคนนี่ ผมใส่ไปละมาเพื่อให้เวลาได้อย่างรวดเร็วนะทุกคนทุกคนอดใจรอนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวรอดู คือมันกว่าจะทำมันก็ยากอะทุกคน มาเปิดลูกอม งู โอ้โหได้เจ้ากล่องนี้นะครับผมฮาโลวีน gear box นะฮะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมว่าเราจะเปิดได้ตัวของ rare หรือเปล่าในตัวฮาโลวีน gear box นะฮะทุกคนเดี๋ยวมารอติดตามชมนะครับผมในคลิปนั้นเดี๋ยวว่า เราจะได้ตัวสายคล้องคอที่ ไม่ใช่สายคล้องคอดิที่เขาทำให้สัตว์เลี้ยงติดกับเราอะทุกคนเวลาเราเดินไปไหนสัตว์เลี้ยงก็จะเดินมาหาเราอะทุกคน มา ได้เวลาแล้วทุกคน เดี๋ยวแมวรีบมานอนดิทุกคน แมวยังไม่นอนเลยอะ คือมันเหมือนจะควบคุมง่ายนะครับทุกคนแต่ก็ควบคุมยากเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเป็นแมวมูลอ่ะมันก็จะนอนเลยนะ เดี๋ยวต้องรอดู ฟึบ นี่ผมเห็นบางคลิปนะเขาเอา เจ้า Black Cat อะไปติดตัว Nightmare มันก็จะ เฮ้ยนี่ไงทุกคน อุ้ย เฮ้ยเจ๋งอะ ทุกคนต้นมัมมี่ของเรานะฮะนี่ ปกติมันจะมีสี่นิ้วหรือเปล่ามันหายไปไหนนิ้วหนึ่ง หรือว่ามันมีแค่นี้เองทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเช็คราคาดูกันว่าราคานี้มี ราคาที่เท่าไหร่นะฮะทุกคน มา โอเคผมก็เก็บแล้วก็ไปเช็คราคาเรียบร้อยนะครับทุกคนได้ประมาณที่9ล้านบาทนะครับทุกคนโอ้ก็เป็น พืชที่มีราคาที่สูงเหมือนกันนะครับทุกคนสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับทุกคนเอาล่ะครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ